สวัสดีครับ ช่องพระครับ สำหรับวันนี้เป็นเนื้อหา ในหนังสือสวดจักรพรรดิพลิกชีวิตบทที่ 8 ครับ ว่าด้วยเรื่องของ กฎของแรงดึงดูดครับ หลังจากที่ได้ ฝึก สวดมนต์และก็เป็นนักเรียน ในวิชาจักรพรรดิมาระยะหนึ่ง สิ่งที่ค่อยๆเรียนรู้เป็นลำดับถัดไป มันทำให้นึกถึง เรื่องราวที่เป็นตัวเรา จากอดีต สำหรับตัวผมนะครับ ผมเป็นคนที่ เรียน ในระดับมัธยมในสาขาวิทย์คณิต ก็ ชื่นชอบในเรื่องของ วิทยาศาสตร์ สนใจในเรื่องของวิทยาศาสตร์ มาตั้งแต่เด็กๆ ความใฝ่ฝันต่างๆก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ ความชื่นชอบ ความบันเทิง สิ่งต่างๆก็ล้วนผูกพัน กับสิ่งที่ เรามักจะ อ้างอิงถึง วิชาความรู้ที่ ต้องมีการ ทดสอบ การพิสูจน์ การตั้งสมมุติฐาน และมีทฤษฎีต่างๆมาอธิบายเรื่องราว ความเป็นไป หรือปรากฏการณ์สิ่งที่เกิดขึ้น สำหรับผมแล้ว การที่นึกถึง เรื่องราวของหลักวิทยาศาสตร์ มันเกี่ยวเนื่องกับ สิ่งที่ เราได้รับรู้ว่ามันสำคัญมากๆกับเรื่องของการสวดจักรพรรดิ นั่นคือเรื่องของกรรม และกรรมก็นำไปสู่ สิ่งที่ผมนึกถึงในลำดับถัดไปก็คือ หากเราทำความเข้าใจว่า กรรมนั้นเกิดขึ้นจากการกระทำ บางอย่าง และเมื่อทำไปแล้ว ก็จะส่งผลบางอย่างด้วยสิ่งที่ประกอบด้วยเหตุและปัจจัย กรรม เป็น ปัจจัยหนึ่ง ที่นำไปสู่เหตุหนึ่ง เมื่อประกอบกันจึงทำให้เกิดบางสิ่งบางอย่างขึ้นมา ดังนั้น กฎหนึ่งที่ทำให้ผมชวนนึกถึงเลยก็คือเรื่องของกฎของนิวตัน คือสิ่งที่อธิบายว่าวัตถุสองสิ่งเนี่ยนะครับ กระทำต่อกัน เมื่อวัตถุ A กระทำต่อ วัตถุ B ในทางตรงข้าม ย่อมสะท้อนกลับมา และเมื่อทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด ย่อมกลับมาในทิศทางที่ตรงข้ามกัน เช่นเอาฟุตบอลปาไปที่กำแพง ยิ่งปารุนแรง ลูกบอลก็ย่อม สะท้อนหรือกระเด้งกระดอนกลับมา สิ่งเหล่านี้ มันอธิบายว่า ทุกๆสิ่งที่เราทำเนี่ยนะครับ มันไม่มีวันสูญเปล่ามันไม่มีวันหายไปไม่ว่าจะเป็นการคิดการพูดการทำรวมถึงการสวดมนต์ และหากเข้าใจสิ่งที่เป็นแกนข้างในของการสวดมนต์ จักรพรรดิเราก็จะทราบว่า สิ่งต่างๆที่เราทำ และการปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิย่อม สร้างเหตุ สร้างปัจจัยและก่อให้เกิดบางอย่างในทิศทางที่ทั้งดีและไม่ดีหากเป็นในทางของกุศลหรือในทางดีก็ย่อมได้รับสิ่งดีๆหรือเกิดสิ่งดีๆขึ้นแต่ในทางตรงข้ามหากเป็นสิ่งที่ไปในทางอกุศลกรรม ก็ย่อมนำไปสู่ ความเป็นไปได้ที่จะเกิดสิ่งที่ไม่ดีขึ้น ดังนั้นกรรมเนี่ยแหละครับคือตัวที่ผมได้เข้าใจว่ามันเองนี่แหละคือตัวร้ายที่พาเรา ไป สู่บางสิ่ง เราทำอะไรกับกรรม ได้บ้างไหม เราสร้างมันได้ เราแก้ได้ไหม เราแก้ไม่ได้ แต่สำหรับหลวงตาท่าน บอกเสมอว่ากรรมเนี่ยมันแก้ไม่ได้ มันแก้ไม่ได้ แต่มันทำอะไรได้บ้างเอาละ มันลืมได้ มันหลงลืมชั่วครั้งชั่วคราวได้ มันสร้างให้ดีขึ้นได้และกรรมดีที่เกิดจากการ ปฏิบัติในศาสตร์จักรพรรดิก็คือกรรมดีที่เกิดจากการทำทานศีลภาวนา ซึ่งเป็นการปฏิบัติ ที่ควบคู่ไปกับการสวดมนต์ภาวนา การบันทึกให้เกิดกระแสดีๆเข้าไปที่ตาหูจมูกปากลิ้นกายใจหรือผัสสะทั้งหมด และ ตรงนี้เอง นะจุดนี้เอง ที่มันอธิบายต่อว่า แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในลำดับถัดไป มันเกิด จาก สิ่งที่เรียกว่ากรรมถูกไหมแปลว่า สิ่งที่มันดึงดูดไม่ว่าจะเป็นเรื่องดี เรื่องไม่ดี เรื่อง แย่ เรื่องมงคล ก็ล้วนเกิดจากสิ่งที่เราทำและดึงดูด สิ่งต่างๆ ทั้งสิ้น กฎที่เรามักจะ ได้ยินเสมอใน คอนเทนต์ต่างๆในโลกออนไลน์โค้ดต่างๆที่พวกเขามักจะบอกว่า กฎของแรงดึงดูดดึงดูดคนต่างๆดีๆดึงดูดโอกาสดีๆ ไม่ว่าเขาจะอธิบายแบบไหนซึ่งผมเองก็ ไม่ได้ศึกษาให้ลึกซึ้งว่ากฎของแรงดึงดูดของบรรดาโค้ชต่างๆเขา อธิบายว่าอย่างไรแต่สำหรับการสวดจักรพรรดิ มันดึงดูดสิ่งต่างๆมาด้วยกรรมของเราเองการกระทำของเราเองที่จิตของเราเนี่ยสามารถทำให้สิ่งต่างๆคิดสิ่งต่างๆและ ดึงดูดให้เกิดสิ่งดีๆมาได้ด้วยการคิด การมีสติการทำให้เกิดปัญญาการทำให้เกิดโอกาสต่างๆการสร้างโอกาสต่างๆและสิ่งเหล่านี้เองที่เป็นพื้นฐาน ที่เราไม่เคยรู้ว่าไอ้ที่เราบอกกันว่าสวดแล้วเจอสิ่งดีๆ เจอสิ่งดีๆสวดแล้วเจอสิ่งที่เป็นมงคลเกิดแล้วเจอสิ่งที่ พลิกชีวิตหรือโอกาส ที่จะพลิกชีวิต สิ่งเหล่านี้มันมาจากการดึงดูดของกรรมของเราเองเราทำสิ่งใด เอาไว้มันก็เป็นตัวที่แปรให้เกิดแรง ที่ดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเอง ทำไมคน ไม่ดียังวนเวียนคนที่เรามักจะกล่าวว่าเขาเป็นคนเป็นกรรมเจ้ากรรมนายเวรเป็นคนที่ทำไมจองเวรเราจังทำไมเขายังวนเวียนอยู่ แน่นอนว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญมันก็เกิดจาก เราอาจจะทำอะไรบางอย่างเราอาจจะทำหรือเกี่ยวข้องกับอะไรบางอย่างที่ทำให้เขายังวนเวียนอยู่แบบนั้นไม่ จากไปจากชีวิตเรา บุญหรือศีลธรรม มันยังเสมอหรือมันยังตรงกับเขาอยู่เรายังอยู่แบบนั้นอยู่ สิ่งเหล่านี้เองที่เราต้องกลับมาทบทวนสิ่งเหล่านี้เองที่ผมเริ่มกลับมาทบทวนว่า ถ้าอยากจะให้ชีวิตมันเปลี่ยนหรือมีโอกาสได้เจอสิ่งดีเราก็ต้องมองในเรื่องกรรมใหม่การระมัดระวังว่า กรรมการพูดการทำการคิดในวันเนี้ยในวินาทีเนี้ย มันจะสร้างไทม์ไลน์อะไรบางอย่างในอนาคตขึ้นเช่น เรากำลัง จะพูดคุยกับใครสักคนหนึ่ง เราเลือกที่จะ พูดเขาด้วยปิยวาจาพูดด้วยกริยาที่ให้ความเคารพนอบน้อม เราก็อาจจะสร้างโอกาสให้เขา เกิดความรักเกิดความนับถือเกิดความเอ็นดูและนำไปสู่กับวันข้างหน้าที่ เขาอาจจะต้อง ให้ความช่วยเหลือหรือเราอาจจะให้ความช่วยเหลือเขา ผิดกับการที่หากเรากระทำโดยที่ไม่คิดอะไรเลย เลือกที่จะตัดสินหรือพูดคุยด้วยอารมณ์ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือไทม์ไลน์ที่เกิดขึ้นย่อมแตกต่างจากการที่เราเลือก ใน choice ของการพูดดีหรือพูดด้วยการพิจารณาด้วยสติว่าควรจะทำแบบไหนไตร่ตรองแล้วหรือ ตัวอย่างง่ายๆว่าหากเรากำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง ที่มันสร้างผลกระทบต่อ งานหรือต่อ ธุรกิจเล็กๆอะไรของเรานะครับ หากเราเลือกด้วยการตัดสินโดยระมัดระวังว่า มันจะทำให้เกิดสิ่งดีไหม ทำให้เกิดผลกระทบไหม หากเราเลือก อย่างมีสติโดยพิจารณาในเรื่องกรรมไตร่ตรองว่าทุกอย่างมันเป็นกรรมทุกอย่างมันอาจจะส่งผลดึงดูดอะไรบางอย่าง เราเลือกด้วยสติเราทำด้วยสติ ผลกระทบสิ่งต่างๆย่อมแตกต่างกันไป ในเวลานั้นก็มักจะมีคนถามว่า เรามักจะพูดเรื่องการสวดจักรพรรดิแล้วก็ ให้ อธิษฐานเพื่อให้สมความปรารถนา หลายคนก็ถามว่า ผม มีความ สำเร็จหรือความสมปรารถนาอะไรบางอย่างในเวลานั้นในช่วงระยะประมาณ1ปีกว่า สิ่งที่ผมตอบได้ในเวลานั้นคือ ผมใจเย็นผมนิ่ง ผมระมัดระวังและผมก็ ไตร่ตรอง สำคัญที่สุดคือ ผมมี คำที่ คอยเตือนสติเสมอว่าช่างมัน ไม่เป็นไร ช่างมัน เอาใหม่ ช่างมันเดี๋ยวมันก็ดีช่างมันเดี๋ยวเราตั้งใจใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อยๆคลี่คลายด้วยการที่เรา ระมัดระวังโดยระแวงระวังว่าเฮ้ยเรากำลังจะสร้าง อะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในอนาคต ดังนั้นไอ้สิ่งที่ว่า ความมหัศจรรย์ของแรงดึงดูดมันก็ไม่ใช่ อื่นใดไม่ใช่ใคร มันคือตัวเราเองนี่แหละที่ ทำในวินาทีนี้ หาก คุณ เลือกที่จะคิดพูดทำ อย่างดีที่สุด เราเลือกที่จะดึงดูด รับ สิ่งที่เป็นประโยชน์ จากที่เราอาจจะเคยรับทุกอย่างเลย ตัวอย่างว่าในโลกโซเชียลเนี่ยครับ เพจมีเป็นร้อยเพจ เรากดติดตามทุกอย่างเลยเรารับทั้งเรื่อง ประโยชน์เรื่องการเกษตรเรื่องการเมืองเรื่องการทำอาหาร เรื่องดราม่าเรื่องดาราเรื่องคนตบกันเรื่องข่าวอาชญากรรม เราไม่เลือก รับสารและไม่เลือก การกระทำกรรมที่เกิดจากที่เราพูดคิดทำ สักนิด ผิดกับ อีกทางหนึ่งคือเราเลือก แต่สิ่งที่ อาจจะก่อให้เกิดกรรมดี หรือเกิดการกระทำดีๆเราเลือกการเกษตรเราเลือกการทำอาหาร เราเลือกกลุ่ม สวดมนต์เราเลือกกลุ่ม จิตอาสา จากเดิมที่เราอยู่ในกลุ่มทุกอย่างนะ จากที่เราจะเจอกระแสต่างๆเรากลายเป็นสิ่งที่มันทำให้อยู่ในหน้าฟีด Facebook เราคือ มันมีเรื่องของการปลูกไม้ด่าง มันมีเรื่องของการทำการเกษตร มันมีเรื่องของการไปทำความดีเป็นจิตอาสา แล้วเราก็ไปเจอคนใหม่ๆเจอวิชาชีพใหม่ๆเจอสิ่งดีๆใหม่ๆถามว่าสิ่งที่มันดึงดูดมา เกิดจากอะไรเกิดจากเราเลือกทำ เลือกคิดเลือกพูดเลือกทำ พลังของจักรพรรดิเนี่ยนะครับ เราได้ยินบ่อยครั้งว่าสวดแล้วชีวิตจะเปลี่ยน ผมก็ย้ำเสมอว่าชีวิตมันจะเปลี่ยนแน่แต่มันต้องเกิดจากการปฏิบัติ ทำการสวดมนต์ภาวนาและ การปฏิบัติตน ดังนั้น จักรพรรดิจะดึงดูดสิ่งดีๆให้คุณได้หากคุณ เลือก ในกรรมดี เลือก ในการทำดี สำหรับวันนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย และฝึกไปด้วยกันนะครับพบกันใหม่กับบท ต่อไปสวัสดีครับ